ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะครับผม ฟีเจอร์วันจันทร์นี้นะฮะ ฟีเจอร์วันจันทร์นี้บอกเลยว่าอีกแล้วนะครับผม เชลซีมาอีกแล้ว แล้วก็เรอัลมาดริดอีกแล้วนะครับผม คือเอาจริงก็มาบ่อยนะ มาบ่อยนะ ผมว่ามาบ่อยนะนะแต่ชุดนี้ก็มันก็มีตัวที่แตกต่างจากชุดที่แล้ว อย่างเช่นมาดริดเนี่ยวินิซิอุสโรดริโก้ไม่มีนะครับผมชวามินี่ไม่มีก็ก็ขาดอยู่หลายคน แต่ก็มีพวกอาเซนซิโอมาแทน มีเซบายอสมาแทน มีกามาวิงก้ามาแทนนะครับผมก็สลับเปลี่ยนกันมานะเหมือนเชลซีอย่างเงี้ยอ่ะชุดก่อนมีใคร โอบาปะถ้าจำไม่ผิด โอบาราฮิมสเตอร์ลิงเนี่ยชุดนี้มีมีมูดริกนะมีกาลาเกอร์มีกองเต้อะไรอย่างเงี้ยคือมันก็สลับกันมาแหละแต่บางตัวก็ซ้ำแหละนะครับผมโอเคนะวันจันทร์นี้นะครับผมก็จะเป็น สอง ทีมนี้นะครับผมสองทีม feature ที่จะมาวันจันทร์ก็จะเป็นเชลซีกับเรอัลมาดริดนะเชลซีก็จะมีเอ่อกวยต้านะครับผมนะอาฟริกกวยต้ามีโควาซิตนะครับผมมีกองเต้นะฮะกวยต้าเนี่ยรู้สึกว่าเคยมาปะไม่เคยมานะ ไม่เคยมาด้วยนะกวยต้าเนี่ยนะโควาซิตล่ะโควาซิตเคยมาแบบ feature แล้วนะครับผมหรือเปล่าดูก่อน ก็อันนี้มันเป็นเวอร์ชันเวอร์ชันเก่าเออว่ะโควาซิตก็ไม่เคยมาเป็นแบบ feature Club Selection นะ Club Selection นะกองเต้ล่ะกองเต้เคยมาแบบ Club Selection ไหมเคยมาแต่เก่าว่ะเป็นตัวเก่าตัวแบบนี้เลยอ่ะก็คือทีม play style ไม่ถึงอ่ะง่ายๆนะครับผมนะสามตัวแรกไม่เคยมาชิเวลนะครับผมก็ยังไม่เคยมานะถ้าจำไม่ผิดยังไม่เคยมีแต่ feature เขียวนะก็คือเหมือนตัวใหม่อ่ะนะครับผมตัวเก่ามาแล้วตัวใหม่มาบ้างอะไรเงี้ยพูลิสิกนะครับผมพูลิสิกก็ไม่เคยมานะเอาจริงถึงจะเป็นเชลซีก็เถอะแต่มันก็เป็นตัวใหม่นะเป็นตัวที่ยังไม่เคยมาอะไรเงี้ยแมนดี้อย่างเงี้ยรอบก่อนจะเป็นเกป้าปะนะก็เป็นตัวใหม่นะครับผมก็เป็นตัวใหม่มูดริกอย่างเงี้ยเป็น feature ที่สองหรือเปล่า feature แรกจะเป็นตัวที่ใช้ดาวเลขเห็นไหมก็ก็ถือว่าใหม่ทุกตัวนะก็คือไม่เคยมาเป็นแบบ Club Selection มาก่อนนะครับผมก็ถือว่าน่าเปิดอยู่ดีนะแล้วก่อนก็จะเป็นพวกโอบาราฮิมอะไรเงี้ยเรมสเตอร์ลิงอะไรเงี้ยนะโอเคเอาง่ายเชลซีคือทุกตัวคือเป็นเวอร์ชันแรกที่เป็นอ่า Club Selection นะครับผมเป็นเวอร์ชันแรกที่เป็น Club Selection นะส่วนเรอัลเนี่ยรู้สึกว่าหลายๆตัวอาจจะเคยมาแล้วนะถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดเบนเซม่า เบนซิม่านี่ไงเคยมาแล้ว นะครับผมเบนซิม่าเคยมาแล้วแล้วก็มาบ่อยๆแล้วก็เป็นตัวเก่าใช่เหรอ เบนซิม่าเนี่ยตัวเก่าเดี๋ยวนะอ๋อแล้วก่อนมันเป็นนี่นี่หว่าดาบิเดนี่หว่า นะตัวดาบิเดตัวยูฟ่านี่หว่านะครับผม โอเคนาโชเนี่ยใหม่แน่ๆไม่เคยมาแบบ Club Selection นะครับผมกูตัวดิ อ๋อกูตัวตัวเก้าเก้านะมันจะเป็นตัวนั้นเนี่ยเป็นตัว Club Selection ก็เคยมาแล้วนะ Club Selection แต่อันน่าจะเป็น เก่าแล้วนะผมว่า นี่ไงเก่าชุดก่อนอะชุดก่อนอะนะครับผมโอเค อาเซนซิโอก็น่าจะใหม่อุ้ย feature แรกด้วยนะ feature แรกด้วยนะอาเซนซิโอ รูดิเกอร์เนี่ยมันมีหลายเวอร์ชันที่เป็น feature นะถ้าเป็น Club Selection เนี่ย Club Selection ของมาดริด ไม่มีนะ แรกเหมือนกันนะ เวอร์ชันแรกเหมือนกันนะเออหลายๆตัวเนี่ยมาเป็นแบบเวอร์ชันแรกที่เป็น Club Selection นะครับผมมาเป็นแบบ เวอร์ชันแรกอะ่ะ ไม่ใช่ว่าหลายไม่ใช่ว่าหลายตัวเราทุกตัว เซบายอสก็เวอร์ชันแรกบัลเบเด้เนี่ยมาบ่อย นะแต่ไม่ใช่ Club Selection นะแต่ก็มาบ่อย ดูดิเพียบเลย นะ Club Selection ก็จะเป็นตัวเก่า เป็นรุ่นเก่าอะทีม play style ไม่ค่อยถึงอะนะครับผม แต่ก็หามานานอยู่นะ ไม่เคยเปิดได้สักที นะมาบิก้าก็ ก็ล่าสุดเลยนะครับผม feature เขียวนี่ไง นะเฮ้ย รับก่อนปะเนี่ย น่าจะเป็น feature รอบ รอบไหน น่าจะรอบเก่าเห็นไหมรอบเก่ารอบเก่าแต่ก็เคยมาแล้ว นะครับผมโอเค นะก็ทั้งเชลซีแล้วก็เรอัลมาดริดนะครับผมทุกตัวในนี้นะฮะ ทุกตัวในนี้ นะครับผม ที่ทีม Play Style เก้าสิบเนี่ยก็คือยังไม่เคยมานะยังไม่เคยมาเป็นแบบ Club Selection ไอ้พวกชุดก่อนเนี่ยมันจะเป็นพวกใหม่ๆไอ้ตัว ตัวที่แบบแบบมาเคยมาแล้วจะจะไม่เคยมารอบนี้นะครับผมจะไม่มีตัวซ้ำแน่นอนนะรอบก่อนเนี่ยรู้สึกว่า อืมมีปะไม่มีนะ นะรู้สึกว่ามันจะมีราฮิมสเตอร์ลิงนะถ้าจำไม่ผิด นะครับผม Club Selection ของเชลซี นะ รู้สึกว่าจะเป็นราฮิมสเตอร์ลิงนะ ถ้าเป็นนักเตะเชลซีเหรอ นี่ไง นี่ไง รอบก่อนเนี่ย มันเป็นชุดของเนี่ย นะ พวกซากาเรียพวกคูลิบาลี่ไคฮาเวต นะครับผมรอบก่อนนะราฮิมสเตอร์ลิงเดโกซิวาอะไรอย่างเงี้ยอ่าอ่ารอบก่อนรอบนี้จะเป็นรอบนี้ก็จะเป็นพวกกองเต้นะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับสองทีม feature ที่จะมาในวันจันทร์นี้นะก็จะเป็นเชลซีกับเรอัลมาดริดก็ถือว่าน่าเปิดนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.